วันนี้มีลายกล้วยไม้เข้ามาใหม่นะคะ ลายกล้วยไม้ใครที่ชอบลายน้อยๆนะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ ลายน้อยๆนะคะ กว้าง2เมตรนะคะ เป็นงานไทยเป็นผ้าพันนะคะ ใครที่เอาไปเย็บเป็นกางเกงเป็นเสื้อเป็นผ้าถุงหรือเอาไปเย็บเป็นผ้าถุงก็ได้นะคะ สีแรกนะคะ สีฟ้านะคะ ราคา169 บาทนะคะ ค่ะ กว้าง2เมตรนะคะ สีต่อไปนะคะ สีขาวค่ะ ดอกสีแดงนะคะ สวยนะคะ สีนี้นะ กว้าง2เมตรผ้าซับน้ำทุกผืนนะคะ ใครที่เอาไปเย็บเป็นผ้าถุงก็เอาไปเย็บได้นะคะ แต่ถ้าใครเอาไปตัดเป็นกางเกงเป็นเสื้อคือได้หมดเลยนะคะ สีแดงจ้ะ สีแดงนะคะ ต่อไปนะคะ สีกรมนะคะ เป็นสีกรมนะ ลายกล้วยไม้นะคะ ร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสนใจสามารถส่งชื่อที่อยู่ แล้วก็แจ้งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะ สีกรมนะคะ สวยมาก สีกรม โดยส่วนตัวชอบสีกรมอยู่แล้วนะคะ เลยรู้สึกว่าสวยมากๆสีนี้ค่ะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีโอรสนะคะ ราคา169 บาททุกผืนนะคะ สีกรมนะ สวยมากค่ะ สีกรมไอ้สีโอรสนะคะ สีโอรสก็สวย สีไม่จืดนะคะ ตัวนี้สีไม่จืดนะ ต่อไปนะคะ เป็นสีดำค่ะ สีดำนะ ต่อไปค่ะ สีแดงสดจ้ะ สีแดงสดนะคะ ต่อไปค่ะ สีเขียวมิ้นท์นะคะ สีเขียวมิ้นท์สวยมากๆ ขายดีทุกรอบเลยค่ะ สีนี้นะคะ ต่อไปเป็นสีฟ้าเข้มจ้ะ ฟ้าเข้มนะคะ ออกสีครามนะคะ ตัวนี้นะคะ ฟ้าเข้มออกสีครามนะ ต่อไปนะคะเป็นแดงเบอร์กันดีค่ะ แดงเบอร์กันดีนะคะ169 บาททุกผืนนะคะ ต่อไปเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงหวานมากๆนะคะ ต่อไปเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูก็สวยค่ะตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็สวย สวยทุกสีเลยค่ะ169 บาททักกันเข้ามาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ